ช่วยได้แต่ณวันนี้ตุ้มคงไม่อยากช่วยอีกแล้วเลย
แล้วหลัง
จริงๆเป็นตุ้มรู้สึกว่าตุ้มไม่ได้ฟาดนะมันไม่ได้มีคำแรงหรืออะไรเลยนะเราแค่พูดในมุมที่ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราช่วยอะไรใครไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราไม่ได้โกรธแต่ถ้าเกิดเราเอาเอาเราไปพูดต่อในเวอร์ชั่นที่มันเหมือนลดทอนคุณค่าเราอะตุ้มอยากให้หยุดตุ้มก็เลยโพสต์จริงๆเจตนาในการโพสต์อะมันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ต้องการให้บุคคลที่เขาที่ตุ้มอยากจะสื่อสารถึงเขาได้เห็นครับเท่านั้นเลยครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซ
คนนั้นเป็นคนในหรือนอกวงการ
นอกวงการครับ นอกวงการ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานหรือยังคะที่เรารู้ว่าเขาไปพูด ด่าเราลับหลังแบบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนั้นและทุกคนวันนั้นครับ
เรานอยหรืออะไรที่แบบ
ไม่ได้นอยนะครับพี่แต่ว่าตุ้มแค่รู้สึกว่าการช่วยเหลือคนทุกวันนี้คือคนขอความช่วยเหลือเราเยอะมากนะครับในเรื่องของเรื่องของอะไรก็ตามอ่ะตอนนี้คือตุ้มมองว่าถ้าเกิดตุ้มช่วยอะไรใครได้ตุ้มอยากช่วยจริงๆนะเพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราต้องการความช่วยเหลือวันที่เราต้องการความช่วยเหลือบ้างแล้วเราได้รับการช่วยเหลือมันดีมากเลยที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเราอะครับแต่พอ เราช่วยไปแล้วเราไม่ได้รับคำชื่นชมยมยอเราไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้ไงคือเราอยากช่วย แต่พอช่วยแล้วไปพูดต่อในเวอร์ชั่นที่ทำให้เราดูแย่และรู้สึกไม่ดีตุ้มก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของตุ้มที่ตุ้มต้องออกมาปกป้องสิ่งที่ตัวเองต้องทำอะครับ
มัน
ตู้มาอ่ะขยายความได้ไหมสิ่งที่เขาไปพูดต่อทั้งที่เราช่วยเขาเราไป discredit เราหรือว่า
ไม่ได้สิเขาบอกว่าอยากให้มะตูมช่วยหรอก็ไปไปไปตอแหลใส่เขาซี่เขาเขาโง่อยู่นะเขาน่าจะช่วยได้ซึ่งตูมบอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาหาตูมแต่ละคนที่ขอความช่วยเหลือครับที่ตูมช่วยช่วยไปไม่ใช่ว่าตูมโง่นะครับการช่วยเหลือคนหรือการช่วยเหลือเพื่อนหรือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต่อให้เราคนผู้ช่วยเสียเปรียบก็ตามในอนาคตนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่นะครับเราต้องการช่วยเพราะเราช่วยได้แต่ณวันนี้ตูมคงไม่อยากช่วยอีกแล้วเลย
แล้วหลังจากที่มะตูมโพสต์ไปวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวเขารู้ตัวแล้วได้มีการอะไรยังไง
ไม่ได้รู้ว่าเขารู้ไหมแต่เขาก็ลบเฟซไปเลยครับ
ลบเฟซออกจากเรา
ลบ อันเฟรนด์เราไป
เราเลิกคบกับเพื่อนคนนั้นเลยไหม
น่าน่าจะต้องไม่ยุ่งกันแล้วครับน่าจะต้อง
รู้จักกันมานานหรือยังอะคะตูม
โอ้ไม่ไม่ถึงปีครับไม่ถึงปีครับ
แต่เราเคยช่วยเหลือยังไงเขา
เคยช่วยเหลือเขาครับถ้าเราไม่เคยช่วยเขาคงว่าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไปช่วยช่วยด้วยน้ำน้ำเงินหรือว่าด้วย แรง
ช่วยช่วยทั้งเรื่องของ connection ด้วยทั้งเรื่องของเงินด้วยครับวันนี้ตุ้มจะไม่ช่วยแล้วแล้วก็หยุดพูดให้ตุ้มดูไม่ดีได้แล้วเท่านั้นเอง
อ่ะแล้วถ้าใน part ของมะตูมเองมาถามตัวกลับมาว่าอยู่ดีเขาเอาเราไปพูดทั้งที่รู้สึกว่าเราเต็มใจช่วยแต่เหมือนว่าเออต้องแบบว่าสร้างสถานการณ์เออ
เหตุผลอะไรที่เขาเออเขาไปพูดแบบนั้น
เราน้อยใจเสียใจไหมเราหวังดีแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำนินทา
เสียใจครับเสียใจนะมันมันก็เสียใจตรงที่แบบหุยลูกนี้น่าจะไปช่วยคนให้ถูกคนดีกว่าน่าจะช่วยคนให้ถูกประเภทดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ